น้ำก็คูดหยะ น้ำคูดนะบ่แม่นคูดหยะ เจ้าเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ ฮะ หน่อยนึงก็ยานบ่มีผู้บ่าวมักตู้แล้วว่าซั่น เอาใบไม้มากางไว้คันบ่กางเดียวผู้บ่าวบ่มักหน้าดำมาแป๊บนึงก่อนไหมเจ้เอ้ยแดดมันฮ้อนโพดไปบ่ได้ เบิ่งดูนี่ดำแล้วนี่ <laughs> บ่นี่นะดำแล้วนี่นะ <laughs> ไป2 ชั่วโมง ลงประมาณ5 นาที10 นาทีนี่สิเนี่ยสุดภูแล้ว <laughs> กันแล้วเด้อบาดนี้ บุให้มันต้นน้องแก้วขึ้นมา น้ำก็คูดหยะ น้ำคูดนะบ่แม่นคูดหยะ เมื่อหอดบานย่อยพอดีที่กินมาทั้งหมด กินหลายๆนี่แหละเอ่ยบอกให้กินหลายๆ กินหลายๆแล้วจังมีแห่งย่างกลับ เบิ่งในกิ่งอูมทางขนมอีก กลับบ้านกันกลับบ้านกันเนาะในกิ่งเนาะ กลับบ้านก่อนตอนนี้แดดแรงมาก ฟังสิลงดิ
มันบินมาแต่ไส
เครื่องบิน
ใช่คือมันบินอ้อมมาแต่คนล่ะ
นี่วิว น้องในกิ้งถามว่าบ่ล้างหม้อเลยตีว่าซั่น <laughs> ไปล้างอยู่เฮือน เขาจึงหูว่าเฮากินหมูกระทะมา โอ้โหโคตรฮ้อนเลย
ไปอยู่ดอกย่างลง
งานนี้ ลืมเบิ่ง มือดำหมด เป็นคนสุดท้ายอีกแล้ว ตอนมากับสุดท้าย ตอนกลับกับสุดท้าย ไปใส่กับสุดท้าย สุดท้ายตลอดเลย โอ้โห บ่ทันนำแท้ๆแนวนี้ หุ่น ความไว ไวเกินแล้ว นายเก่ง เจ้ากังยัง ไปหมดแล้วจ้า เจ้าเฮ็ดยังอันนั้นน่ะ ฮะ เฮ็ดยัง ใส่เอ้ยฟ้ามึงดู นี่ ในกิ้งเฮ็ดยังนี่ โอ้โหกลางไว้จากน้อยนะดำใหญ่สิบ่มีผู้บ่าวมาเอา โอ้ หน่อยนึงก็ยานบ่มีผู้บ่าวมักตู้แล้วว่าซั่น เอาไปใหม่มากลางไว้คันบ่กลางเดียวผู้บ่าวบ่มักหน้าดำ <laughs> บัดสิว่า ค่อยๆเด้อลมเด้อ แดดก็คือว่ามาฮ้อนแท้พี่น้อง แต่ว่าฝนก็คือสิมานี่ล่ะ อ้าวพักผ่อนบ่ โอ้แดดฮ้อนโพดเนาะ นำกำมืดพี่น้องเอ้ย
บ่มีหน่อไม้นะเออนี่ดิ โอ้มีน้ำไหลอยู่ดิน้ำตก น้องอ้าอยู่
บัดขึ้นบ่พักเนาะลงละพักมันฮ้อนโพดเนาะน้องแก้วเนาะ
เจ้าเมาน้ำไม่เอาอยู่พี่บ่น้องแก้วเมื่อกี้นี่
หาแป๊บนึงก่อนไหมเจ้เอ้ยแดดมันโหนโพดไปบ่ได้เบิ่งดูนี่ดำแล้วนี่ <laughs> บ่นี่นะดำแล้วนี่นะ <laughs> ถึกแดดเมื่อกี้นี่ดำหมดเลย <laughs> บ่แม่นเนาะถึกไฟถึกฟืน <coughs> ถึกฟืนถึกไฟไว้เนาะตอนลงนี่บึดเดียวมาฮอนนี้แล้วผู้น้อยนี่เอ้ยฟ้าเมื่อยแต่เช้าเมื่อย 1 2 3 4ผู้น้อยนี่เช้าเมื่อย5เทื่อจึงขึ้นไปฮอดถึงพวกเจ้าเช้าแต่เทื่อเดียวคันบ่มีเอื้อยนี่พวกเจ้าบ่เช้าเลยแม่นบ่
หน่อย
บ่เช้าบ่พักผ่อนเลยแหละเนาะย่างไปเรื่อยๆกบ
น้องแก้วให้เจ้าอยู่ใส่แน่มีอยู่บ่อนไหนเนี่ย
อยู่บ่ตอนที่ว่ายังก็อายไปท่าอยู่หั่นน่ะ
อ๋ออยู่บ้านเก้าบ้านพุ่นนะ
โดย
อยู่พุ่นก็มี
โดย
เฮือนที่เฮือนเจ้าก็อยู่พุ่นมีปะ
มี
เออสนามเนาะอยู่นำสนาม
ไอ้เพิ่นเฮือนอืมมันก็มอไอ้เส้นทางที่ไอ้มาเฮือนมาลาเด้
ใกล้เฮือนมาลาบะใกล้ๆกันปะกับเฮือนมาลาเออมีใครมา
เสียงสั่งความรู้สึกตัวเจ้าเป็นจังไดเมื่อยบ่เวลาย่างขึ้นภูนี่
ก็บ่ไปปานใด
บ่เมื่อยเนาะบ่เมื่อยปานใดแต่ว่าเอื้อยรู้สึกโคตรเมื่อยเลย <laughs> สมบ่แหละเนาะบ่เมื่อยก็เลยบ่ได้เซา
หลายปีแล้วเอาไปได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวลอง
เป็นยังอ่ะไปเราลงเจ
โอ้โหเบิ่งเพิ่นย่างคมเอาไว้ขาขึ้นก็ย่างแบบนี้ว่ะตอนขึ้นภูนี่ก็ย่างไปแบบนี้ว่ะ
หนูผู้ชายอะนะ
ปอถู <laughs> ยอมเลยเอ้ยฟ้าบ่ให้ย่างไว้ได้จังได๋เนาะมาเจียนเนาะอายจะไปให้อันชั่วโมงเดียวน่ะเนาะ
แม่น
บัดเอ้ยฟ้าไป7ชั่วโมง <laughs>
ป้าจะได้ตาจะได้ตา
เอ้ยฟ้าไป7ชั่วโมงพุ่นอายจะไปชั่วโมงเดียวย่างไวแบบคนเมื่อกี้เลยผู้บ่าวเมื่อกี้ก็ย่างบักไวๆทรงแต่งค่าดำแล้วน้องไมเจียนี่
บ่อันนี้มันดำตอนน้อยมาแล้ว
อ๋อมีตั้งแต่น้อยมาเลยเนาะ
อันนี้ได้ก็ อืม
อยู่ไส
เอื้อยรู้สึกว่าอันน้องแก้วกับน้องไมเจียนี่จ้อยเนาะจ้อยโพดเนาะหรือว่ารู้สึกว่าหุ่นพอดีแล้ว
รู้สึกว่าจ้อยนั่นแหละ
ขาวเนาะนายกิ้ง
เอื้อย
ไปอยู่เวียงละขาว
น่าตัวแกตัวบ่ได้นั่น
รู้สึกว่าเจ้าจ้อยเจ้าน้ำหนักจักโล
ขาวโพด ตอนก้อน
42
โอ้โห
ไปเล่ๆดำๆ
ไมเจียว่า43เอื้อยว่าน้อยแล้วเจ้ายัง42น้อยกว่าไมเจียอีก
บ่ได้สร้างตอนนี้นะถ้าสร้างตอนนี้เรื่อง
คนได้สูงกว่ากัน
ไม่เจี้ย
อ๋อไมเจียสูงกว่าเนาะ
แม่เกิดของใคร
<laughs> เกือบสวยมีเกือบสวยแม่นั่นแหละพวกเจ้าจ้อยคือนารากับจ้อยเนาะ
หนูนารานี่ตังจ้อยเมียก็ได้2 ปีนี่แล้ว
โอ้แต่เก่าเราบ่ได้จ้อยขนาดนี้ว่ะ หรือว่าเราก็เป็นคนน้อย
เราก็น้อยอยู่เราก็น้อยแต่บ่ได้ช่วยปานนี้
2 ปีนี้เราเฮ็ดเวียกหนักเนาะเอ้ยรู้สึกว่าเราเฮ็ดเวียกหนักอยู่เด้เราก็
โดย
จอย2 ปีนี้
แล้วน้องหาช่วยกับปีนี้แน่น้องน้อง
เจ้าก็หาก็จอยปีนี้วะ
โดย
เอื้อยปีใดสิจอยวะ
ขึ้นร้อนเลย
เอื้อยฟาร์มปีใดสิจอยวะน้องไมเจี้ยว่าน้องไมเจี้ยจอยทุกปี
แม่น
ปีนี้เจ้าเฮ็ดเวียกหนักโพดบ่เจ้าคือจอย
ไปนะ
บ่อันน้องแก้วพุ่นน่ะ
บ่มันก็บ่นับปานใดนะแต่ว่าเมียก็ร่างกายมันบ่ดีอะนะเพราะว่าตอนเมียก็อายุ13 5เมียก็14ปีแล้วเมียก็อีพ่อเป็นเมียพ่อขาซื้อเมียก็มาโดยกับซาเหลียนะมักยกช่วยพ่อนะเดี๋ยวนี้บ่มีแรงแล้ว
อ๋อ
เมียก็ได้
เรารับซื้อบ่หรือว่า
รับซื้อ
เออเรารับซื้อมักเด้ยสาลีเนาะก็เลยเฮ็ดเวียกหนักนำลาวยกเป้านั้นเป้านี้นำกันเนาะ
โดย
แล้วก็เลยปีนี้ก็เลยเฮ็ดให้น้องจ้อย บัดเอื้อยสมัยน้อยก็ยกนำพ่อนำแม่อยู่นะแบกอยู่นะคือบ่จ้อยวะปีใดจังสิจ้อยวะ
เอสบ้านออกกำลังกายอันนี้ตลอดตลอด
ออกกำลังกายนี่ตลอดผัดใหญ่ใหญ่บ่นี้ได้เอื้อยน่ะย่างไล่แล้วใหญ่นี่ได้ใหญ่แข้งได้อือมันผัดบ่จ้อยคือจูเจ้าเด้ <laughs> จูเจ้าแข้งขากันน้อยคันคนบ่จ้อยคนแบบ
จอย
บ่จ้อยแล้วก็บ่ตุ้ยนี่แม่นคนแบบอาเซ็งหันเนาะอันนั้นจูเจ้าก็อยากได้แบบนั้นแม่นบ่
ยาก
แบบนี้จ้อยโพดเนาะก็รู้สึกว่าจ้อย
ถ้าบ่มีแรงอีช่วยพ่อแม่นะ
แห้งกระดุดแล้ว
อ๋อบ่มีแฮงจ้อยหลายก็บ่มีแฮงเด้เนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกก็บ่ค่อยได้ต้องใส่สูทเนาะอาเซ็งบ่ไปให้ <laughs> แต่ว่าก็ไปบางเทื่อแต่ว่าอันมื้อนั้นเอ่ยถามว่าอันอาเซ็งไปยังมาไปให้ไกลสิเปิดโรงเรียนแล้วอันหีบไปเฮ็ดให้พ่อแม่หลายๆแล้วเปิดโรงเรียนบ่ได้ไปเอ่ยว่าเอ่ยเว้ายอกนะเอ่ยว่าหาก็คิดได้ว่าก่อนหน้านั้นคือบ่ไป <laughs> เรามีแต่หัวปะตอนนี้มันห่มแล้วเราไปได้ละจักหน่อยมันฮ้อนอีกเด้ไปเด้เดินต่อไม่รอแล้วเด้อกลับบ้านกัน นี่มาตัวนี้แม่นมาของไผว่าเฮาไปก็ไปเฮากลับก็กลับ ไป2 ชั่วโมงลงประมาณ5 นาที10 นาทีนี่แหละสุดภูแล้ว <laughs> อันไป2 ชั่วโมงนั่งกิน3 ชั่วโมงบัดตอนกลับ10 นาที จ้ะท้องใหญ่แต่เนาะก็กินคาบนึงกินดนโพด